โอ้ยพี่เพื่อนๆครับนี่ครับฟันของเขาครับผม โอ้โหดูครับต้นเขาใหญ่มาก นี่ก็แค่น้ำจิ้มนะครับนี่นะครับพี่เพื่อนๆเราก็เดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่ผมบอกนะครับพี่เพื่อน กราบสวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมช่องคนป่านะครับ วันนี้ผมก็ได้เข้ามายังในป่านะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูต้นไม้ที่ อายุมากกว่า100 ปีแล้วก็เป็นต้นไม้อาถรรพ์หรือว่าต้นไม้มีเจ้าของนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมแล้วก็ไปเล่าประวัติของต้นไม้ชนิดนี้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็เดินทางกันเลยครับ ก็ไปแล้วผม ตอนนี้ครับพี่เพื่อนๆผมก็ได้เดินมาถึงอย่างกับบริเวณที่เคยเป็นหมู่บ้านนะครับหรือว่าหมู่บ้านร้างครับบริเวณนี้นะครับผม ซึ่งอดีตเคยมีบ้านอยู่6หลังครับเขาก็เรียกเป็นชุมชนนะถ้าเป็นคน ป่าคนดอยเขาจะได้เป็นชุมชนนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับผมซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับซึ่งเขานะครับไปอยู่รวมกันเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับเพื่อนๆก็ ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วผมก็ได้เข้ามา นี่เพื่อนๆได้เห็นไหมครับได้ยินเสียงน้ำไหมครับผมนี่ เรามาถึงใกล้แม่น้ำและแหล่งน้ำครับผม เดี๋ยวเราก็จะข้ามน้ำกันนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ตอนนี้นะครับพี่เพื่อนๆผมก็ได้เข้ามายังในป่าที่รกประมาณหนึ่งนะครับพี่เพื่อนๆ เราก็ต้องมุดหน่อยนะครับ เถาวัลย์หรือว่าพุ่มไม้มันเยอะหน่อย เดี๋ยวก็อีกสักพักใหญ่ๆครับก็คงจะถึงครับ สำหรับต้นไม้ที่ ผมจะพา พี่ขึ้นไปดูนะครับผม พี่เพื่อนครับตอนนี้นะครับผมก็เดินทางครับถูกมันเจอกระดูกนะเพื่อน นี่ครับกระดูกของอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นสัตว์นะครับผมนี่ หนึ่งท่อน แล้วก็ นี่ครับกระดูก ครับ ก็นู่นอีกท่อนหนึ่งนะครับผม ซึ่ง เราไม่ทราบเหมือนกันนะครับเป็นกระดูกของสัตว์ชนิดไหนนะครับผม นี่เขาน่าจะตายนะครับผมโอ้ยเพื่อนๆครับนี่ครับฟันของเขาครับผม นี่มีฟันด้วยนะครับโอ้โหฟันแหลมมากครับโอ้โหแต่ไม่ทราบว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับผม นี่ครับฟันแหลมมากครับน่าจะเป็นสัตว์จำพวกเก้งกวางนะครับดูจากลักษณะนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม พี่เพื่อนครับตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากป่าทึบและป่ารกแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้บริเวณผมก็ไม่ค่อยรกกันนะเดินสะดวกแล้วครับผม เมื่อกี้นี่รกมากเลยครับเพื่อนๆ และช่วงนี้ก็อากาศนะครับหนาวมากครับแถวบ้านผมนะครับผม และช่วงนี้นะครับแถวบ้านผมนะครับอากาศหนาวมากนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผม มันก็หนาวเลยฟ้าก็มืดตลอดเวลาครับตอนนี้ แต่ก็เย็นสบายครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้เดินมาถึงยังดงต้นไม้ใหญ่แล้วครับต้นไม้อายุมา100 ปีครับเพื่อนๆนี่นะครับผมต้นนี้ก็คือ ต้นมะไฟนะครับพี่ๆเพื่อนๆโอ้โหดูครับต้นใหญ่ต้นเขาใหญ่มากแล้วก็แก่มากครับดู แล้วก็สูงอยู่นู่นเลยครับผม นี่ก็พาดกับต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เลยครับผมนี่ แถวนี้ก็จะมีแต่ต้นไม้อายุร้อยปีเลยครับเพื่อนๆต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่บริเวณนี้นะครับผม ก็ใกล้จะถึงต้นไม้ที่ผมพูดถึงแล้วนะครับระหว่างทางนี้ผมก็จะให้ชมต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ในนี้ โอ้โหนี่ก็ต้นไม้ใหญ่ครับเพื่อนๆโอ้โห เป็นร้อยปีทั้งนั้นแหละครับผม ต้นไม้ที่นี่ก็อายุเยอะกว่าผมทั้งนั้นนี่ ผมจะให้ดูต้นนี้ครับพี่เพื่อน นี่นะครับผมนี่ครับเพื่อนๆโหดูครับต้นเขาใหญ่มาก ใหญ่มากหึม นี่ครับต้นเขาก็ใหญ่มากหึมามากๆนะครับเพื่อนๆดูครับโอ้โหนี่ครับ ยังใหญ่ ใหญ่สุดๆนี่ก็แค่น้ำจิ้มนะครับต้นไม้ที่ผมจะพาไปดูนี่ครับคือ ต้นใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางครับพี่เพื่อนๆไปต่อก็เดี๋ยวไม่ไกลนะครับผม อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ประมาณสัก 500-600 เมตรได้ครับผม เราก็ไปครับ นี่นะครับพี่เพื่อนๆเราก็เดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่ผมบอกนะครับพี่เพื่อนๆซึ่งต้นของเขานั้นใหญ่มากหือมาอลังการงานสร้างนะครับผม นี่เลยโอ้ย เจ๋งมากๆเลยครับ นี่นะครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับผมใหญ่มากนี่ครับพี่เพื่อนๆต้นไม้ที่ผมบอกว่าขนาดใหญ่มากนะครับพี่เพื่อน <laughs> อายุมากกว่า200 ปีแน่นอนครับต้นนี้ ซึ่งเขาจะใหญ่มากครับพี่เพื่อนดูครับโอ้โหต้นเขาสูง ขึ้นไปริบลิ่วอยู่นู่นท้องฟ้าเลยครับเกือบท้องฟ้าเลยนะเนี่ย โอ้โหก็ดูครับใหญ่มากเลยครับผม นี่ครับซึ่งใหญ่ไม่ใหญ่นะครับดูจากตัวและลักษณะผมครับโอ้โหแม่ โคตรใหญ่เลยครับพี่เพื่อน นี่นะครับต้นไม้ที่น่ากลัวนะครับพี่เพื่อนที่ผมเล่าให้ฟังต้นไม้ต้นนี้ ก็มีคนมา ซึ่งเป็นต้นผึ้งนะครับเพื่อนๆต้นไม้ต้นนี้ก็ซึ่งเป็นต้นผึ้งนะครับ นะครับมีรอยตอกทอยอะไรครับคนขึ้นมาทำน้ำผึ้งป่ากันนะครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับรอยตอกตรงนี้ แล้วก็ข้างบน เห็นไหมครับยังไม่พอเดี๋ยวผมพอดูฝั่งนี้มีรอยตอก ครับ นี่นะครับผมรอยตอกทอยนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าทอยกันนะพี่เพื่อน รอยขึ้นกันนะครับนี่เห็นไหม ซึ่งมันก็ดูแล้ว ก็มั่นคงแต่ก็ดูน่าอันตรายนะครับพอมันดูแล้วมันนิ่มมากครับนี่ โอ้โหนู่นเลยครับเพื่อนๆโอ้ยยังน่ากลัว ใครก็กล้าขึ้นไปก็กล้าขึ้นไปเลยครับผมก็ไม่กล้าขึ้นนะครับผมกลัวความสูงมากครับ นี่โอ้โห หลับใหญ่ยักษ์ ผมนี่ก็ต้นไม้ต้นนี้ก็คือต้นผึ้งนะเพื่อนๆผมก็ นี่ครับมาถึงแล้วที่พาพี่เพื่อนๆมาดูต้นไม้ต้นยักษ์ต้นนี้นะครับผม และผมก็จะเล่าประวัติของมันให้พี่เพื่อนๆได้ฟังนะครับผมตอนนี้ พี่เพื่อนๆนะพี่เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประวัติของต้นผึ้งหรือว่าอาถรรพ์ของเขาครับเพื่อนๆมันก็มีอยู่ครับ3วิธีนะครับผมที่นายพราน หรือเจ้าของต้นผึ้งครับจะมา ทำพิธีนะครับปกปักรักษาต้นผึ้งของเขานะครับ เพราะว่า คันคอนิดหน่อยครับผมโหเข้าป่ามันก็จะคันๆนะครับผม มีฝุ่นมีหนอนนะครับผมเพื่อน ก็ผมก็จะเข้ามาเล่าเลยครับเล่าเรื่องเลยนะครับผมก็อย่างแรกครับผม คือนายพรานนะครับผมเขาก็จะทำพิธีเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่านะครับผมเพื่อดูแลต้นผึ้งของเขาแล้วก็จะให้มีดวงวิญญาณหรือว่า สิ่งลี้ลับนะครับเข้ามาดูแลต้นผึ้งของเขานะครับพี่เพื่อน ซึ่งใครที่จะมาทำผึ้งของต้นผึ้งของเขาแล้วมาตีเรามาเอาน้ำผึ้งนะครับ ก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับผมเกิดการตกต้นไม้เสียชีวิตหรือว่าพิการนะครับเพื่อนๆคืออย่างแรกครับที่เขาจะลงคาถาอาคมลงต้นผึ้งนะครับอย่างที่สองครับเพื่อนๆเขาก็จะลงคำสาปแช่งคาถาอีก ประเภทหนึ่งครับซึ่ง แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับเพื่อนๆ ก็คือเขาก็จะลงคาถาเช่นผึ้งว่าครับเขาก็จะลงคาถาเช่นนะครับเพื่อนๆ คือขึ้นต้นผึ้งได้สะดวกสบายไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าไม่มีอะไรทำร้ายนะครับเพื่อนๆแต่และเขาก็จะได้พวกน้ำผึ้งจำนวนมากนะครับผมแล้วเขาก็จะได้เงินเยอะ ยิ่งเขาได้เงินเยอะนะครับผมอาถรรพ์นี่ก็จะทำงานนะครับผมได้เขามีมั่งมี ร่ำรวยนะครับอาถรรพ์มันก็จะทำงานนะครับเพื่อนๆมันก็ยิ่งมีเยอะยิ่งติดหนี้นะครับคือนี่คือคำสาปแช่งหรือว่าคาถาอาคมของนายพรานนะครับเพื่อนๆยิ่งทำเงินได้เยอะยิ่งเป็นหนี้ครอบครัวยิ่งมีปัญหาแตกแยกทะเลาะกันนะครับผมก็ทำให้ครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบนะครับเพื่อนๆแล้วก็อาจจะเกิดการฆ่าตัวตายนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับอย่างที่สามนะครับผมนายพรานนะครับเขาก็จะมาช่วงเดือน4เดือน5มาซุ่มดูต้นผึ้งของเขานะครับ เขาก็จะมาทำที่แอบนะครับเพื่อนๆมาทำซุ่มแล้วก็ทำปืนอีแก๊ปนายพรานนะครับสมัยก่อนเขาจะมีปืนอีแก๊ปนะเพื่อนๆเขาก็จะซุ่มดูคนมาทำน้ำผึ้งเขาแล้วว่าแอบมาตีผึ้งทำน้ำผึ้งของเขาไปครับ จะมีการซุ่มดูนะครับผมแล้วก็ คนที่จะมาลักน้ำผึ้งหรือมาขโมยน้ำผึ้งต้นนี้นะครับผมเขาก็ขึ้นไปครับเพื่อนๆเขาขึ้นไปครับ จนถึงต้นหรือว่ากิ่งของมันนะครับผม แล้วนายพรานก็ครับใช้เอาปืนแก๊ปครับยิงครับยิงก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตตกลงมาตายอะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อนๆก็กรณีแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากในสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆก็ เล่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากนี้ครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนนะครับเดินชมต้นผึ้งเลยครับรอบๆบริเวณต้นผึ้งต้นนี้เลยครับผมก็มารับชมกันครับผม
นะครับผมเพื่อนๆนี่ครับเราก็จะปีนต้นผึ้งนะครับผมนี่ก็ขึ้นตามรอยที่พวกนายพรานหรือคนเจ้าของต้นผึ้งนะได้ทำไว้นะครับผม ก็ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม โอ้น่ากลัวมากครับยิ่งขึ้นมายิ่งสูงก็ได้ขึ้นมาอย่างต้นผึ้งนะครับผมโอ้โห ยังสูงครับโอ้โหดูครับดู โอ้ผมก็ไม่กล้าขึ้นสูงมากนะ น้ำหนักผมเยอะแล้วผมเสียวมากดูไม้นี่ครับ ที่เขาตอกไว้ หรือว่าที่เขาเรียกว่าทอยนะครับดูน่ากลัวเหลือเกิน
<coughs> ก็คนทำผึ้งนี่คือว่าถือว่าใจเขาได้มากพี่เพื่อน คือใจแบบสุดยอดอะ พี่ๆเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่บนต้นผึ้งขนาดสูงมากครับเท่ากับตึกประมาณ2ชั้นนะครับพี่เพื่อนๆนี่ ผมก็ได้ปีนขึ้นมานะครับผมไม่ขึ้นสูงมากครับเพื่อนๆเพราะว่าข้างบนมีรังผึ้งอยู่นะครับ เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมนี่ครับโหยังสูง นี่เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่างนะครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหดูข้างล่างเลยครับเว้ย เสียวครับเสียวเสียว เสียวมากนี่ครับเพื่อนๆนี่ อยู่สูงกว่าต้นไม้เพียบเลย นี่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงจากต้นผึ้งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็เจอกันข้างล่างเลยนะครับผม โหน่ากลัวมากเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่เลย โคตรน่ากลัวครับเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างก่อนนะครับผม นี่ดูผมดูครับรอยตอกทอยเนี่ยครับผม นี่โหดูแค่นี้มันมาตรฐานไม่ค่อยมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเราจะลงกันเลยครับผม พี่ๆเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆเพราะว่าผมก็จะอยู่ที่นี่ไม่นานนะครับเพื่อนๆว่าที่นี่มันก็อันตรายพอสมควรนะครับผมเราก็ต้องระวังสัตว์ร้ายคือหมีนะครับผมซึ่งหมีนะครับพี่ๆเพื่อนก็รู้กันดีนะครับว่าเขาเป็นสัตว์ที่ชอบกินน้ำผึ้งนะครับ เราก็จะมาอยู่ที่นี่ครับเผื่อสัตว์ตรงนี้ชนิดนี้เขามาครับเขาจะทำร้ายเราได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอาวุธป้องกันอะไรนะครับผม เราก็จะไม่รบกวนสัตว์นะครับผมเราก็จะปล่อยให้เขากินตามภาษาของเขานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่เพื่อนๆก็ ฝากช่อง คนป่านะครับผมที่พูดก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องและพูดมากพูดเยอะนะครับผมก็ อาจจะเข้าใจและไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ลาก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ